ค่ะ เรามาดูใบงานที่หนึ่งกันนะคะ เป็นใบงานเกี่ยวกับโจทย์ปัญหาเกี่ยวกับจำนวนนะ อ้าว ข้อแรกค่ะ โจทย์มีอยู่ว่าจำนวนคู่สองจำนวนเรียงติดกัน เมื่อนำหกมาลบออกจากจำนวนที่มากกว่า ทีนี้เรามาดูก่อนจำนวนคู่สองจำนวนเรียงติดกัน เราให้จำนวนแรกเป็น x จำนวนต่อไปเป็น x บวกสองนะคะ ประโยคถัดมาค่ะ เมื่อนำหกมาลบออกจากจำนวนที่มากกว่า เราลองมาคิดว่าระหว่าง x กับ x บวกสอง อันไหนมากกว่า แน่นอนว่าต้องเป็น x บวกสอง ค่ะ แล้วเขาบอกให้เอาหกไปลบ เราก็เลยได้ว่า x บวกสอง ลบหก นะคะ ถัดไปบอกว่าแล้วคูณด้วยสาม เราก็นำจำนวนที่ได้ตรงนี้คูณสามเข้าไป จะได้ผลลัพธ์เท่ากับ เจอคำว่าเท่ากับแล้วใช่ไหมคะ เราก็ใส่เครื่องหมายเท่ากับไปเลยค่ะ ประโยคถัดมา เมื่อนำสี่มาบวกกับจำนวนที่น้อยกว่า จำนวนที่น้อยกว่าคือ x ค่ะลูก เอาสี่ไปบวกก็จะกลายเป็น x บวกสี่เนาะ แล้วคูณด้วยเจ็ดค่ะ ก็เอาเจ็ดไปคูณค่ะ เราก็เลยได้สมการมาเรียบร้อยแล้วค่ะ จากนั้นค่ะ จะเห็นว่าในวงเล็บตรงนี้นะคะ เราสามารถรวมพจน์ได้ที่บวกสองกับลบหก เราก็ทำใหม่ได้เป็นสามในวงเล็บ x ลบสี่เนาะ เท่ากับด้านขวาค่ะ จากนั้นแจกแจงสามและเจ็ดเข้าไปที่วงเล็บของใครของคนนั้น ก็จะได้ สามเอ็กซ์ ลบสิบสอง เท่ากับ เจ็ดเอ็กซ์ บวกยี่สิบแปด ค่ะ จัดการแก้สมการค่ะ จะเห็นว่าด้านขวามือมี เจ็ดเอ็กซ์ ซึ่งเยอะกว่า สามเอ็กซ์ เราก็เลยย้าย สามเอ็กซ์ มาลบค่ะ แล้วเราก็เอาบวก ยี่สิบแปด ย้ายไปด้านซ้ายเป็นลบสิบสอง ลบยี่สิบแปด เนาะ ข้างขวามือค่ะ เจ็ดเอ็กซ์ ลบ สามเอ็กซ์ ก็จะเหลือ สี่เอ็กซ์ เนาะ ลบสิบสอง กับลบยี่สิบแปด ได้ลบสี่สิบ จ้า อยากได้ x เอาสี่ไปหารนะคะ ก็จะได้ x เท่ากับลบสิบจ้ะ แต่ยังไม่จบเพียงเท่านี้ สิ่งที่โจทย์ถามหาคือจำนวนคู่สองจำนวนนั้นค่ะ อ่ะ จำนวนคู่ของเราที่สมมุติไว้ตั้งแต่แรกก็คือ x กับ x บวกสอง นะคะ เราก็เลยบอกว่านั่นคือจำนวนที่น้อยคือ x ใช่ไหม x มีค่าเท่ากับลบสิบค่ะ จำนวนที่มากล่ะคะ ก็ต้องเป็น x บวกสอง หรือลบสิบบวกสอง นั่นเอง ก็ได้เท่ากับลบแปดเนาะ สิ่งที่โจทย์ถามหาคือจำนวนคู่สองจำนวนนั้นนะคะ จากโจทย์ตรงนี้นะ เราก็เลยตอบว่า ดังนั้นจำนวนคู่สองจำนวนนั้นคือลบสิบและลบแปดค่ะ อ่ะ ทีนี้เรามาดูกันที่ข้อสองนะคะ จำนวนเต็มสามจำนวนเรียงติดกันจากน้อยไปหามาก ข้อเมื่อสักครู่นี้เป็นจำนวนคู่ค่ะ ดังนั้นค่าที่ได้มันจะเพิ่มขึ้นทีละสอง แต่ทีนี้เป็นสามจำนวนเรียงติดกันค่ะ มันจะเพิ่มขึ้นทีละ ใช่แล้วค่ะ ทีละหนึ่งนะคะ เราก็เลยบอกว่า สามจำนวนนั้นก็จะเป็น x x บวกหนึ่ง แล้วก็ x บวกสองนะคะ ต่อไปค่ะ ถ้าผลบวกของสองจำนวนแรก เราก็นำสองจำนวนแรกตรงนี้มาบวกกันค่ะ เราก็จะได้ว่า x บวก x บวกหนึ่งนะคะ เป็นอย่างที่บอกนั่นคือเครื่องหมาย เท่ากับนั่นเอง สามเท่าของจำนวนที่สาม เราก็เอาสามไปคูณกับ x บวกสอง อ้าว เราก็ได้สมการแล้วค่ะ ง่ายมากเลย จากนั้นจัดรูปสมการค่ะ ที่ด้านซ้ายมือจะเห็นว่าที่รวมพจน์ได้ก็คือ x บวก x เนาะ ก็เลยเป็น สอง x บวกหนึ่ง จ้า จากนั้นเอาสามแจกแจงเข้าไปก็เป็น สาม x บวกหก สมการง่ายๆนะคะ เราก็แก้สมการค่ะ เอา สาม x ไว้ที่เดิม อ่ะ ทีนี้เรามาดูค่ะ ที่ข้อสอง เมื่อสักครู่นี้เราได้สมการแบบนี้ไว้ใช่ไหมคะ อ่ะ เราก็เอา สาม x ไว้ที่เดิมก็คือขวามือ แล้วเอา สอง x มา ลบนะคะ ในเมื่อ สอง x หนีไปแล้วด้านซ้ายมือเหลือหนึ่งค่ะ หนึ่งมีค่าเป็นบวกดังนั้นเราไม่ต้องใส่เครื่องหมายเนาะ แล้วเราก็เอา เอาหกไปลบค่ะ ขวามือค่ะ สาม x ลบ สอง x ก็ได้ x ค่ะ จากนั้น หนึ่ง ลบหก ก็ได้ ลบห้า แต่อย่าเพิ่งจบเท่านี้ค่ะ ไปดูสิ่งที่โจทย์ถามหาก่อน โจทย์ถามหาจำนวนเต็มสามจำนวนนั้น ก็คือสามจำนวนตั้งแต่แรกนี้เลยนะคะ เราก็เลย ใส่ว่าดังนั้น จำนวนเต็ม สามจำนวนนั้น คือ จำนวนแรกเป็น x เนาะก็เป็นลบห้า ถัดมาค่ะเป็น x บวกหนึ่งจะเห็นว่าค่าเพิ่มขึ้นหนึ่ง ลบห้าเพิ่มขึ้นหนึ่งก็ต้องเป็น ลบสี่ค่ะ และลบสี่เพิ่มขึ้นอีกหนึ่งก็ต้องเป็นลบสามเราจึงตอบว่าลบห้าลบสี่และลบสามนั่นเองนะคะเราก็ได้คำตอบเรียบร้อยแล้วค่ะ ทีนี้เราไปที่ข้อสามค่ะ นักเรียนห้องหนึ่งมีจำนวนนักเรียนหญิงเป็นสองเท่าของนักเรียนชายนะคะ นี่คือประโยคไฮไลท์เลยค่ะ เป็นการเปรียบเทียบระหว่างนักเรียนหญิงกับนักเรียนชาย วิธีการที่ง่ายที่สุดคือให้เราทำตารางก่อนเนาะ ตารางของเราก็จะมีหญิง มีชาย แล้วเกิดอะไรขึ้นกับนักเรียนในห้องนี้ มีนักเรียนชายย้ายมาเพิ่มหกคน นักเรียนหญิงย้ายออกห้าคน ดังนั้นจำนวนนักเรียนของเราก็จะมีจำนวนเดิมกับจำนวนใหม่ค่ะ อ่ะ ทีนี้เรามาบอกว่า หญิงเป็นสองเท่าของนักเรียนชาย เมื่อเป็นประโยคลักษณะนี้เป็นการเปรียบเทียบ ใครที่ถูกกล่าวถึงที่หลังก็คือนักเรียนชายเลยให้นักเรียนชายเป็น x คนค่ะ หญิงเป็นสองเท่าก็เป็น สองเอ็กซ์ นะคะ จากนั้นค่ะ มีนักเรียนชายย้ายมาเพิ่มหกคน จากที่เดิมเขามี x คน ย้ายมาเพิ่มหกคนก็เป็น x บวกหกค่ะ นักเรียนหญิงย้ายออกห้าคน เดิมมี สองเอ็กซ์ ออกไปห้าคน จำนวนก็ต้องน้อยลงก็เป็น สองเอ็กซ์ ลบห้าค่ะ ผลปรากฏว่านักเรียนหญิงกับนักเรียนชายก็จะมีจำนวนเท่ากันแล้วเนาะ ชายกับหญิงเท่ากัน ตรงไหนคะ เอาตรงไหนมาเขียนเป็นสมการ ตรงนี้ค่ะ ชายและหญิงเท่ากัน ก็จับมาใส่เครื่องหมายเท่ากับ จึงเป็น x บวกหก เท่ากับ สองเอ็กซ์ ลบห้า นะคะ ได้ดังนี้เราก็มาทำที่ใบงานกันค่ะ วิธีการแก้สมการก็ง่ายมากเลยค่ะ เราจะเห็นว่าด้านขวามือมีอยู่ สองเอ็กซ์ เราก็ย้าย x มาลบค่ะ ขวามือก็จะกลายเป็น ขอโทษค่ะ ซ้ายมือก็เป็นบวกหกนะคะ แล้วเราก็เอาห้าจากลบอยู่ไปบวกค่ะ ขวามือ สองเอ็กซ์ ลบ x เหลือ x ค่ะ ซ้ายมือ หก บวกห้า ได้ สิบเอ็ด แต่อย่าเพิ่งหยุดเท่านี้ ไปดูที่คำถามก่อน คำถามถามว่า เดิมนักเรียนในห้องนี้มีกี่คน ตรงไหนของเดิมคะ เดิมนักเรียนในห้องก็ต้องมีนักเรียนหญิงกับนักเรียนชายเนาะ เราก็เลยใส่ว่าเรายังตอบไม่ได้ เราก็เลยนั่นคือ เดิม มีนักเรียนชายก่อนละกันนะคะอ่ะนักเรียนชายหนูจะเห็นว่าตรงนี้มี x คน x ของเราคือ สิบเอ็ด ค่ะ เราก็เลยบอกว่าเดิมมีนักเรียนชาย สิบเอ็ด คนค่ะ มี นัก เรียน หญิง อ่ะ นักเรียนหญิงคือ สองเอ็กซ์ ค่ะ ก็เอา สอง ไปคูณกับ x ที่เป็น สิบเอ็ด เนาะ ก็จะได้ ยี่สิบสอง คนค่ะ ทีนี้ตอบคำถามได้หรือยังคะ ที่โจทย์ถามว่าเดิมนักเรียนในห้องมีกี่คน เราก็ตอบได้แล้วค่ะ เราก็จับนักเรียนชายและนักเรียนหญิงมาบวกกัน เราก็เลยตอบว่าเดิมดังนั้น เดิม มีนักเรียน อ่ะ นักเรียนชาย สิบเอ็ด บวกหญิง ยี่สิบสอง เท่ากับ สามสิบสาม คนค่ะ อ่ะ เสร็จข้อสามเป็นที่เรียบร้อย เดี๋ยวเราไปดูกันต่อที่ข้อสี่นะคะ อ่ะ ข้อสี่ ลวดหนามขดหนึ่งยาว สามสิบหก เมตร นำไปล้อมรั้วรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า ที่มีด้านกว้างสั้นกว่าด้านยาว สี่ เมตร พอดี รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านี้มีพื้นที่กี่ตารางเมตรค่ะ ถ้าเป็นเกี่ยวกับรูป เลขาคณิตวาดรูปจะดีที่สุดเลยนะคะ อ่ะ เรามาดูกันค่ะ ได้แล้วรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า แล้วเบาะแสที่โจทย์ให้มาคือ ด้านกว้างสั้นกว่าด้านยาว สี่ เมตรนะคะ เป็นประโยคที่แสดงการเปรียบเทียบอีกแล้ว เพราะฉะนั้นสิ่งที่กล่าวถึงที่หลังก็คือด้านยาว ก็เลยให้ด้านยาวเป็น x จ้ะ สั้น ด้านกว้างสั้นกว่ายาว สี่ เมตร ในเมื่อด้านยาวมันเป็น x สั้นมันต้องน้อยกว่าเนาะ ก็เลยเป็น x ลบสี่จ้า จากนั้นค่ะ เราเอาลวดหนามไปล้อมรั้วค่ะ คำว่าล้อมรั้วก็คือล้อมทั้งสี่ด้าน นั่นก็คือตั้งใจหาความยาวรอบรูปแต่ไม่ ไม่บอกเรามานะคะ เราก็เลยบอกว่า สูตรความยาวรอบรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ สูตรนี้ก็คือ สอง คูณ กว้างบวกยาว เราก็เลยเอากว้างที่ได้กับยาวที่ได้ไปแทนในวงเล็บค่ะ เราก็เลยได้เป็น สมการนะคะ ซึ่งเขาบอกว่าลวดหนามเนี้ยมันยาว สามสิบหก เมตรไปล้อมพอดีลูกไปล้อมพอดีนะคะ ก็ได้สมการคือ สอง ในวงเล็บ x x ก็คือยาวบวก x ลบสี่ ก็คือกว้าง กว้างบวกยาวกับยาวบวกกว้างมีค่าเท่ากันนะ เท่ากับ สามสิบหก ค่ะ อ่ะ เราไปดูในใบงานกัน เราก็ได้แบบนี้ เขียนต่างจากใบงานนิดนึง เนื่องจากว่า ใน PowerPoint เอายาวขึ้นก่อน อันนี้ครูจูนเอากว้างขึ้นก่อนนะคะ อ่ะ เราจะแก้สมการและ เราจะเห็นว่าในวงเล็บตรงนี้ เรายังสามารถรวมพจน์ได้ และถ้าเราอยากให้เลขมันน้อยลง อ่ะ เดี๋ยวเราดูก่อน ในวงเล็บจะได้อะไร สีเหลืองบวกสีเหลืองก็เป็น x บวก x เป็น สอง x ลบสี่ จริงๆแล้วมันคือใส่วงเล็บแล้วต้องมี สอง คูณอยู่เนาะ คืออันเนี้ยดึงลงมา แต่ถ้าเราอยากให้คิดง่ายขึ้นให้เลขน้อยลง สอง คูณอยู่กับวงเล็บ สอง เป็นตัวคูณทั้งหมด ดังนั้นเราสามารถเอา สอง มาหาร สามสิบหก ได้ค่ะ เราก็จะเป็น สามสิบหก หาร สอง มีค่าเท่ากับ สิบแปด เนาะ นั่นไง สมการง่ายขึ้นมากเลยค่ะ เราก็ย้าย สี่ ไปบวก สิบแปด ได้ ยี่สิบสอง เอา สอง ไป หารได้ สิบเอ็ด ค่ะ จบไหมข้อนี้ยังไม่จบไปดูสิ่งที่โจทย์ถามหาต่อไปก็คือ รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้ามีพื้นที่กี่ตารางเมตร เราก็ต้องคิดก่อนว่า เอ๊ะ แล้วพื้นที่สี่เหลี่ยมผืนผ้ามันหายังไงล่ะ มันก็จะเกิดจากกว้างคูณยาว ถามว่าเรามีความกว้างหรือยัง ความกว้างอยู่นี่ ความยาวอยู่นี่ อ่า เดี๋ยวเราจะไปหากัน แต่ยังไม่ใช่คำตอบ เราก็เลยใส่ว่านั่นคือ รูป สี่เหลี่ยมนะคะ ผืนผ้า กว้าง จากรูปมันคือ x ลบสี่ เราก็เป็น สิบเอ็ด ลบสี่ ค่ะลูก เท่ากับ เจ็ด หน่วยเป็นเมตร แล้วยาวล่ะ ยาว ยาวคือ x ใช่ไหมคะ x ก็คือ สิบเอ็ด เลยค่ะ สิบเอ็ด เมตร ถ้าจำได้เมื่อกี้โจทย์ถามหาพื้นที่ค่ะ เราก็เลยตอบดังนั้น รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า ลืมใส่คำว่าผืนผ้านะคะ พอไหม พอไหม เดี๋ยวกลับมาใหม่ อ่ะ ผืนผ้ามีพื้นที่ตามสูตรคือกว้างคูณยาว กว้าง เจ็ด ยาว สิบเอ็ด ค่ะ ก็เลยตอบ เจ็ดสิบเจ็ด หน่วยของพื้นที่นำหน้าด้วยตารางค่ะ จบแล้วค่ะ ใบงานที่หนึ่ง ง่ายนิดเดียวนะคะ อ่ะ ตั้งใจทำงานนะคะ สวัสดีค่ะ